Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆครับผมแบทจาก Devas เนเชอรัลนะครับแน่นอนครับอยู่ผมก็ต้องพบกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมอยากจะมานำเสนอในส่วนของเครื่อง Workstation นะฮะสำเร็จรูปที่คุณสามารถปรับแต่งสเปคเองได้นะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับตัว Z820 นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นรุ่นท็อปของ HP Z Workstation เลยก็ว่าได้นะครับผมซึ่งต้องบอกว่า ตัวเครื่อง Workstation ของทาง HP นั้นนะฮะนอกจากจะมาพร้อมกับสเปคระดับ High End แล้วนะครับมันยังมาพร้อมกับรูปลักษณ์การออกแบบนะครับการเลือกใช้วัสดุระดับพรีเมียมนะฮะรวมถึงการระบายความร้อนที่เป็นเยี่ยมนะฮะรวมถึงการป้องกันความปลอดภัยของอุปกรณ์กันด้วยนะครับผมโดยก่อนอื่นนะฮะเรามาดูในส่วนของรูปลักษณ์ของมันนะครับซึ่ง Z Workstation นะฮะก็จะมาในการออกแบบรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์อยู่พอสมควรนะฮะผมเลือกใช้วัสดุที่เป็นในส่วนของอลูมิเนียมอลลอยนะฮะเกรดหนาเลยนะครับสำหรับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับให้กับตัว Workstation นะครับในส่วนของ body นะฮะจะใช้เป็นอลูมิเนียมนะครับหุ้มด้วยพลาสติก เกรดหนาเลยทีเดียวนะครับผมด้านหน้าและด้านหลังนะครับจะมาพร้อมกับตัวฝาจับนะฮะสำหรับการขนย้ายที่ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว ด้านหน้าครับมาพร้อมกับการออกแบบที่รองรับการระบายความร้อนที่ดีเยี่ยมนะฮะจะมีการออกแบบที่เป็น รูปแบบตะแกรงนะครับสำหรับการให้ลมสามารถถ่ายเทออกไปทางด้านหลังเคสได้อย่างสะดวกสบายนะฮะ มีการติดตั้งในส่วนของ card reader นะครับรูปแบบต่างๆนะครับสำหรับการรองรับอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆนะครับผมมาพร้อมกับตัวที่เป็น DVD-ROM นะครับสำหรับการ ใช้งานแผ่น CD หรือแผ่น DVD นั่นเองนะครับมีการติดโลโก้ในส่วนของ HP มาให้นะครับและบ่งบอกรุ่นที่เป็น Z820 นะครับซึ่งเป็นรุ่นท็อปของทาง HP นั่นเองนะครับผม เรามาดูในส่วนของด้านข้างครับอย่างที่บอกไปครับเป็นวัสดุอลูมิเนียมเกรดค่อนข้างหนาครับตัว ฝาข้างนะครับจะรองรับการ เปิดแบบฝาพับแบบนี้นะครับผม และที่สำคัญครับมันมาพร้อมกับตัวกุญแจล็อกนะครับสำหรับป้องกัน อุปกรณ์ภายในนะครับผมซึ่งมันจะแถมในส่วนของ นี่ฮะเป็นกุญแจล็อกนะครับผมก็ ให้ทำการล็อกอย่างนี้ครับก็จะ ปกป้องอุปกรณ์ด้านในได้นะครับผม เมื่อเปิดออกมาครับ เราจะพบกับ การออกแบบวัสดุระดับพรีเมียมนะครับของทาง HP นะครับผมซึ่งสังเกตได้ว่ามันจะไม่มีช่องระบายอากาศเลยนะครับผมซึ่งในส่วนนี้กันนะครับมันจะแบ่งการระบายความร้อนออกเป็น2 section นะครับ2ส่วนนะครับก็คือในส่วนของการระบายความร้อนของการ์ดจอส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการระบายความร้อนของในส่วนของ CPU และเมนบอร์ดโดยเฉพาะนะครับซึ่งจะแยกออกจากกันซึ่งประโยชน์ในส่วนนี้นะครับก็จะช่วยให้การระบายความร้อนนะครับเป็นไปได้อย่างมี ประสิทธิภาพนะครับซึ่งทาง HP ออกแบบในส่วนของ Airflow นะครับหรือว่า ทิศทางลมนะครับ ให้เป่าลมออกทางหลังเคสโดยตรงนะครับผมซึ่งจะทำให้ไม่เกิดความร้อนสะสมอยู่ภายในเคส และอีกอย่างนะครับ แน่นอนครับด้วยความที่เป็นเคสแบบปิดอย่างนี้นะครับ มันก็จะช่วยป้องกันฝุ่นได้อีกด้วยนะครับผมก่อนอื่น เรามาดูในส่วนของวัสดุ ที่เป็นอลูมิเนียมเกรดหนานะครับ และส่วนใหญ่จะมาพร้อมกับ สล็อตอุปกรณ์ที่เป็นแบบ tool free นะครับ หรือไม่ต้องการการใช้น็อตหรือว่าใช้อุปกรณ์ในการแกะนะครับ อย่างแรกครับเรามาดูในส่วนของสล็อตนะครับของการติดตั้งอุปกรณ์ storage ต่างๆนะครับ ซึ่งในเซตนี้นะครับ Z820 ก็จะมาพร้อมกับ SSD นะครับ1ลูกแล้วก็ Hard Disk อีก 1 ลูกนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้เองนะครับว่าจะต้องการ SSD ความจุเท่าไหร่ Hard Disk ความจุเท่าไหร่ ต้องการ RAID หรือเปล่านะครับ วิธีการถอดครับก็สามารถปลดออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับผม ก็จะมาในรูปแบบนี้นะครับ ก็จะมาในแบบของเป็น drive bay สำเร็จรูปนะครับ ก็สามารถแกะออกได้ทันทีนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ติดตั้งมาให้อีกหนึ่งลูก ครับผม ในส่วนต่อไปครับ เรามาดู ในส่วนของชุดระบายความร้อนของตัวการ์ดจอนะครับ ที่ป้องกันฝุ่นโดยเฉพาะนะครับ ก็สามารถปลดออกมาได้อย่างง่ายดายครับ อันนี้เป็นวัสดุผสมนะฮะเป็นในส่วนของอลูมิเนียม แล้วก็เป็นพลาสติกเกรดหนานะครับ การรับปกป้องฝุ่น เซตนี้ฮะติดตั้งในส่วนของการ์ดจอมาเรียกได้ว่าเต็มรูปแบบเลยนะครับ ทั้งเป็นการ์ดจอ Workstation และการ์ดคำนวณนะครับผมในส่วนของ Z820 รุ่นนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA Quadro นะครับในรุ่นของ K2000 นะครับผมซึ่งเป็นการ์ดจอระดับ Mainstream ที่รองรับงาน Workstation ได้ค่อนข้างดีนะครับผมรวมถึงการคำนวณโดยเฉพาะครับ ซึ่งก็จะมีการติดตั้งในส่วนของ NVIDIA Tesla K20 นะครับผมซึ่งก็โดดเด่นในส่วนของงานคำนวณงาน simulate ต่างๆนะครับผมก็ติดตั้งมาในเซตเดียวกัน ก็เรียกได้ว่าในเซตนี้เนี่ยโดดเด่นทั้งงาน Workstation งานเซิร์ฟเวอร์งานคำนวณต่างๆนะครับผมในส่วนต่อมาครับเป็นชุดระบายความร้อนของทาง HP ที่ออกแบบมาให้ระบายความร้อนในส่วนของเมนบอร์ดและ CPU โดยเฉพาะนะครับผมก็เดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับก็สังเกตได้ว่า ภายในครับก็จะมีการติดตั้งพัดลมระบายความร้อนมานะครับ หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ รับรองว่าไม่เกิดความร้อนสะสมแน่นอน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะช่วยระบายความร้อนนะครับ จากภายในเคสออกทางด้านหลังเคสได้โดยตรงนะครับ เรามาดูกันรายละเอียดนิดนึงนะฮะในส่วนของ Heat Sink ระบายความร้อนนะครับ เป็น Heat Sink ชนิดพิเศษนะครับที่ทาง HP ออกแบบมานะครับ เพื่อให้ถ่ายเทความร้อนจาก CPU ได้เป็นอย่างดีนะครับผมซึ่งก็จะเป็นแผง Heat Sink ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ ใช้การระบายความร้อนที่เป็นท่อ heat pipe นะครับในส่วนของเมนบอร์ดนะครับผมสำหรับการระบายความร้อนให้กับเมนบอร์ดซึ่งเป็นเกรดเซิร์ฟเวอร์เช่นกันนะครับที่ออกแบบโดยทาง HP โดยเฉพาะนะครับผม CPU ที่ติดตั้งนะฮะก็แน่นอนครับเป็น CPU เกรดเซิร์ฟเวอร์นะครับที่รองรับการทำงาน Workstation ระดับสูงโดยเฉพาะนั่นก็คือ Intel Xeon นะฮะติดตั้งมาในแบบ Dual CPU นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับในส่วนของ RAM ครับจะมีการติดตั้ง RAM แบบ ECC นะครับที่มีการตรวจสอบข้อผิดพลาดของการส่งผ่านข้อมูลทุกขั้นตอนครับแน่นอนว่าด้านความเสถียรนะครับ C820 เป็นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผมสุดท้ายนะฮะเป็นในส่วนของชุด power supply นะฮะเป็น power supply แบบ switching นะครับผมซึ่ง สามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างง่ายดายนะฮะแล้วก็เป็น power supply grade server อีกด้วยนะครับ power supply ตัวนี้นะครับมาในขนาดกำลังไฟที่ 1125 วัตต์นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจ่ายไฟได้นิ่งนะครับผมแล้วก็รองรับการทำงานแบบ 24/7 นะครับเปิด ทำงานทั้งสัปดาห์ได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะครับผม อย่าลืมนะครับในส่วนของเครื่อง Workstation เครื่องนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับเพียงสั่งซื้อกันเข้ามาทาง Deva Natural นะครับซึ่ง ในส่วนของ HPC Workstation เครื่องนี้นะครับเพื่อนๆสามารถ Customize นะครับหรือว่าปรับแต่งสเปคได้เองนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดในส่วนของ CPU นะครับที่สามารถอัปเกรดเป็นรุ่นที่สูงกว่านี้ได้นะครับเพื่อรองรับ core ประมวลผล thread ประมวลผลที่สูงกว่านี้นะครับผมหรือการอัปเกรดความจุ Memory นะครับเพื่อรองรับงาน Workstation ระดับสูง หรือไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรด ในส่วนของการ์ดจอ Workstation นะครับให้เป็นรุ่นที่สูงกว่านี้ได้นะครับเพื่อรองรับ การทำงานของท่านให้ได้มากที่สุดนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่สนใจ HPC Workstation นะครับรุ่นนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Facebook FanPage ของ Deva Natural นะครับหรือว่าติดต่อกันเข้ามาได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะมาสัมผัสตัวจริงมาลองทดสอบ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ออฟฟิศของเรานะครับ Deva Natural นะครับอยู่ที่ซอยสุขุมวิท 101/1 ครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการรีวิวผลิตภัณฑ์ดีๆครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก